เพลย์แลนด์คิด let's go
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่เราอยู่ไหนเอ่ย
นี่ไปเล่นสำโรงเล่นเพลย์แลนด์คิด
เพลย์แลนด์คิดอุ้ย ใครอยากมาเล่นคะ
นี่มีเรืออยู่ข้างหลัง
นี่ทุกคนดูมีเรือด้วย
เรือมีหลายชั้นด้วยข้างบน
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน นี่
เลี้ยวซ้ายไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
เน่พาไปแล้ว เพลย์แลนด์คิด ไม่เคยมานะ อยู่แถวบางนามาตั้งนาน ไม่เคยรู้ว่ามันมีนะคะ ก็เลยพามาเล่นที่นี่ นี่บรรยากาศรอบข้าง ตรงนั้นมีแข่งรถ
โอ้ขา
โกคาร์ทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ อะไรอะคีบตุ๊กตานะคะ นี่บรรยากาศข้างใน ว้าว แล้วแม่จะขึ้นได้ไหมอะ ไป ซื้อบัตรที่เคาน์เตอร์ค่ะ นี่นะ ตรงนี้นะคะ ที่เคาน์เตอร์ ทำไมจาง บอกยังไงนะ เฮ้ย ใครได้เสื้อใหม่ อ้าวทำไม
อันนี้ไหม
ที่เราเล่นที่โคราชเหรอ
เออทีเดียว
จางหันมา
มันคือเพชรพลอยอ่ะ
นี่เพลแลนด์คิดนะจ๊ะ นี่นะเน่เขาจะมาเล่นนะ เสียงดังหน่อยนะทุกคนป๊าป๊านะคะ มารอข้างหน้านะคะอ่ะพี่เน่ขึ้นไปลูก ว้าว ว้าว สวยมากนะคะ เอาเร็ว นี่นะคะ ซื้อตั๋วมาแล้ว
มีหลายโซนมีโซนขวาด้วยโซนซ้าย
นี่ ถุงเท้าคู่หนึ่งค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่ออะไรคะ
นี่ผู้ปกครองเขาด้วย
ของเราผู้ปกครองค่ะ เอ๊ น้องเน่เน่ไปกับมาม่านะคะแล้วข้างในนู่น ให้เข้าแล้วไป
วางรองเท้าไว้ในชั้นใส่ถุงเท้าเสร็จแล้วเข้าเล่นได้เลยนะคะ
โอเค ไป วางให้มาม่าหน่อย วางรองเท้าที่ชั้นค่ะ
นะคะสองช่องก่อนช่องนั้นหนอไม่เอาช่อง
มาถึงแล้วเน่ๆลุย ไป อันนี้เป็นโซนวูดแซนนะจ๊ะ เดี๋ยวนะป้ายไม่เห็นเอาวูดแซนนะจ๊ะ นี่เป็นของเล่นแบบไม้ แบบนี้ เน่ๆไปแล้ว นี่ เป็นของเล่นไม้ เน่ตัวเล็กนะคะ แม่ต้องมาด้วย แม่มาถ่ายคลิปแหละ เป็นไม้ไม้นะ บาดขาเหมือนกันนะ ใช่ไหมลูก เป็นยังไงอ่ะเล่นมา เป็นยังไงคะ มันเป็นไม้ มันไม่ใช่หินนะคะ นี่เป็นบ้านของเขา แม่นั่งก่อน ให้เขาเล่นของเขาคนเดียว อยู่ข้างใน เอเย็นมากนะทุกคน แม่ไม่ได้เอาเสื้อมา โหล test ไมค์ค่ะฮัลโหล test ไมค์ค่ะ ตอนนี้แม่เพชร ลองใส่แล้วเพชรไม่ขาดนะคะ ของเข้าของออกเลยนะเข้าง่ายเลย ตอนนี้นะคะน้องเนเน่เล่นอยู่นะคะ เล่นอยู่คนเดียว ชอบไหมลูก พูดด้วยมันหนูทำอะไรอยู่คะ
กำลังขุดดินอยู่
หนูกำลังทำอะไรกินอยู่คะ
ขุดดิน
เหรอคะ ของเยอะเลยเหรอคะ
ขอยกค่ะ
ของเยอะเลยเหรอของเล่นเยอะนะคะ
เพราะว่าเมื่อกี้บ้านท่วม
อะไรนะคะ
เมื่อกี้บ้านท่วม
หรอ ดีไหมของเล่นเยอะแบบนี้ ว้าว เป็นบ้านน้อยเขา นี่นะไปโซนอื่นแล้วนะคะไปดูซิเราจะไปทางไหนคะนี่ออกมาแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนลูบิดใช่ไหม ไปทางไหน เอาวิ่งไปเลย คิดวิวนะคะคิดวิวนี่ คิดวิว ก็จะมีอุปกรณ์เป็นเครื่องครัว แล้วก็อุปกรณ์ช่างอุปกรณ์ช่างใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นร้านตัดผม เป็นร้านตัดผมนะจ๊ะอันนั้นเป็นเครื่องครัวนะจ๊ะเครื่องครัวแล้วก็จะมีเค้กด้วย ที่เครื่องครัวนะจ๊ะน้องเน่น้องเน่ทำกับข้าวให้กินหน่อยค่ะ น้องเน่ค่ะอยากกินปิ้งย่างค่ะ ทำปิ้งย่างให้กินหน่อยได้ไหมคะ คุณเน่เขากำลังเข้าครัวอยู่นะคะทุกคนรอกินฝีมือเน่เน่ได้เลยนะจ๊ะ ฝีมือเน่เน่บ้างคะใครรอกินฝีมือเน่เน่บ้างคะคอมเมนต์มาหน่อยค่ะเน่เน่จะทำอะไรคะวันนี้
แฮมเบอร์เกอร์
ทำอะไรนะคะ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์เหรอคะนี่แฮมเบอร์เกอร์นะคะแฮมเบอร์เกอร์เนื้อนะคะ ใส่ผักสลัดเยอะๆนะคะขอน้ำสลัดแบบเปรี้ยวๆหน่อยนิดนึงได้ไหมคะ
เหรอคะหนูอ่ะ
ได้ไหมคะ น้องเนเน่เขาทำกับข้าวเก่งอยู่แล้วใช่ไหมลูก เขาทำแบบ เขาเป็นมืออาชีพในการทำกับข้าวใช่ไหม เราชอบทำกับข้าวอยู่แล้วแหละ นี่หน้ากลมๆหน่อยนะคะแม่ค้าคนสวยของเราชอบทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวแม่เอานี้ลงนิดนึง สุดกิมบอลยังสุดกิมบอลนี่ ต้องดูโซนนี้นะจะได้เห็นที่เขาทำหมดนะคะนี่ เครื่องครัวของน้องเนเน่นะคะ เดี๋ยวรอกินฝีมือน้องเนเน่นะคะเขาจะจัดเป็นเซตเหรอ set box เหรอลูกว้าวนี่นะคะ set box จากคุณนายเนเน่เขานะคะอ๋อแม่ครัวตัวน้อยของเรานะคะใครรอกินบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะจ๊ะ ใครรอกินบ้างคอมเมนต์มาหน่อย เครื่องครัวนะคะพอไหมคะเอาเข้าไมโครเวฟด้วยนะคะคุณคะ ค่ะ สวยของมามิไปเข้าเครื่องครัวไปแล้ว นี่ ว้าว เล่นกับเพื่อนเหรอ เอามีอะไรคะ อ๋อไปเอาปูเหรอ มีอะไรอีกไหม ต้องมีขนมเค้กสักชิ้นหนึ่งอะลูกขนมเค้กให้แม่สักชิ้นหนึ่ง นี่ เซตบล็อกมาให้แล้วนะคะ นี่เอา ที่น้องเนเน่ทำมาให้เรากินนะคะ โอเคค่ะ ไป เล่นที่อื่นต่อนะจ๊ะ ตรงนี้มันมีหลายโซนนะ เดี๋ยวเนเน่เขาจะพาไปเล่นนะคะทุกคนค่ะ นี่ อันนี้เป็นโซนอะไรเอ่ย Brick Box Brick Box นะจ๊ะ นี่นะกว้างใหญ่เลย ตรงนี้เป็นโซนอะไรเอ่ย มืดมาก มืดนิดนึงนะ เดี๋ยวนะแม่ดูก่อน ป้ายมันอยู่ข้างบน นี่ Interactive นะจ๊ะ นี่ก็จะมีแบบนี้มีไดโนเสาร์ อ๋อสามมิติต้องใส่แว่นหรือเปล่าลูก เขาไม่มีแว่นให้มันเป็นสามมิติอันเนี้ย เออแว่นน่าจะหายหมดแล้วแหละ มันก็จะมืดๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นแบบฉายทีวีออกเงี้ย มันก็น่าจะเป็นสามมิติแหละพี่เน่แต่ว่ามันไม่มีแว่นให้ เออ นี่นะคะอ่ะไปกันต่อ มีเรือตรงนี้ด้วย อ่ะพี่เน่ไปไหนเนี่ย ตามพี่เน่ไปกันบอล มาถึงบ้านบอลแล้วก็สไลเดอร์ โซนบ้านบอลแม่ก็ตามลูกมา ไป นี่ไปแล้ว สวยดีนะคะ แล้วใหญ่ด้วย พี่เน่ไปไหม ไปไหมคะอ่ะหนูขึ้นจะสไลด์มาใช่ไหม เดี๋ยวพี่เน่เขาจะขึ้นไป แล้วก็สไลด์ลงมานะ เดี๋ยวแม่รอถ่ายตรงนี้ น้องเนเน่มาแล้วค่ะ น้องเนเน่มาแล้วค่ะ โน่นมาสูงสูง ฟึบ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 นี่ ว้าว มาแล้ว สนุกไหมลูก มันรู้สึกยังไง
สนุก
หรอสนุกไหม ไปกันต่อ เป็นบ้านบอล
บอส
บอลอะไรเอ่ย ไหนคะ ว้าว อันนี้เหมือนที่กิกะปาร์คเลยอ่ะ ที่หนูเล่นอ่ะ มันจะมีลายการ์ตูนด้วย
หมา
เออ ทำไมบอลใหญ่อ่ะ เฮ้ยไป กิ้งลงไปเลย ใครหนูลองเอาบอลมาวางตรงนี้ดู หนูลองเอาบอลมาวางตรงนี้ดู พี่เน่มันจะดูดไหม ลอง วางดู ไหนดูสิ โซนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะว้าวนี่ ของเล่นเยอะมาก ใหญ่ด้วยกว้างด้วย นี่นะคะ พยายามจะให้มันดูดขึ้นไปนะ แต่ว่ามันไม่ดูดนะทุกคน พี่เนเน่ลองเข้าในนี้ไหม ลองเข้าไหมคะ ลองเข้าดู มันหมุน มันหมุน เฮ้ยหมุน มันหมุนค่ะ มาพี่เน่ลงมาแล้ว เออ ตกลงมาเลย อ่ะ ไปกันต่อ นี่ ไปแล้ว เล่นไหมลูก เห็นไหมมันจะเป็นลายอยู่นะคะ เป็นเงา ไปข้างบนไหมคะ มาม่าไปด้วย เดี๋ยวมาม่าตามลูกไป นี่มีอะไร ให้มาม่าลงพร้อมเหรอ ให้เพื่อนออกก่อน ให้เพื่อนออกก่อน เดี๋ยวแม่จะสไลด์ด้วย one two three อ้า <laughs> อ่ะลูกมา เป็นยังไงคะ ไปข้างบนไหมคะอ่ะเดินไปข้างใน ข้างในก็สวย ดูข้างในใช่ไหมคะ เดินไปดูข้างในลูก ตรงนี้ขึ้นได้นะพี่เน่ ตรงนั้นไม่มีอะไรลูก เอา ไปดู อาจจะปวดเข่า มันโยกยังไงรู้ไหม มันโยกอย่างนี้ มันเป็นม้าโยก เข้าใจปะ
หยุดก่อน ไม่หยุดก่อนค่ะ
<laughs> มันเป็นม้าโยกค่ะ เข้าใจไหมคะ โอเคไหมคะ
หยุดนะ
มันเป็นม้าโยกค่ะ โอเค ไปกันต่อนะคะ นี่ ทุกคน เน่ๆไปต่ออ่ะขึ้นไปสิลูกอ่ะ เดี๋ยวพี่เน่ๆพาไปขึ้นไปข้างบน ไป bye bye ใคร bye bye ใครคะ
ไม่ไปคนเดียว
bye bye คนเดียวเหรอคะทางขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ เข้าทางไหนคะ
หมดแล้ว
โอ้ยขอบคุณมาก เปิดแล้วยังไงต่อ
เข้าเดินเข้ามา
เดินเข้ามา
ตรงนี้ง่ายกว่า
เข้าทางไหนมาจะเข้าได้ไหมโอเค อ่ะขวาไปลุย นี่ไปทางไหน นี่ต้องเดินอย่างนี้นะต้องทางมันเดินอย่างนี้ นี่ทางมันเป็นอย่างนี้ทุกคนไป หมาจะล้มไหม หมาจะล้มไหมอ่ะยังไงต่อนี่มันมีอันนี้กั้นอยู่จังไปยังไงอ่ะ
มุด
มุดยังไงต่อ หมาต้องมุดเหรอ อ่ะไป ดึง ดึง ดึงดึง ดึงดึงไหม ดึงดึงไหมลูก ดึงดึงไหมคะนี่ เน่พาไป ดึงดึงไหมดึงดึง ดึงดึงไหมคะ เอ้ย ดึงดึงไหมคะ สนุกไหมลูก มาม่าเดินไม่ได้แน่เลยมาม่ามา
เดินตรงไหน
เดินไปทางนู้นอะ มาม่าต้องเดินไม่ได้แน่เลย ถึง ไหนดึงดึงยังไงเมื่อกี้ เอาดึงดึงให้แม่ดู ไม่ได้ดึงดึงอยู่ข้างล่างเฮ้ย โอเค กระโดดดึงดึง ดึงดองแดงดุงดิงเอ้ย ทำไมมันกระโดดดึงดึงอย่างนั้นได้หรอฮะ นี่นะทุกคนแล้วแม่ก็ไม่กล้าเดินเอ้ยจับมาด้วยเอ้ย
มาก่อนนี่ไว้ถึง
นี่ไง เฮ้ย สนุกไหมลูก มาม่าก็กลัว
โอ้ no
เอาบ้าหล่นเลยเหรอเรา
มาระวังนะ
เออมามากำลังระวังอยู่ เอาแล้วนี่ทางอะไรอย่างนี้ แล้วมาม่าจะเดินได้ไหมล่ะ ทุกคนดู ทุกคนดูเฮ้ยจักรมันยอกอ่ะ มาทำไงเดี๋ยวมาจะจับดีมาถือกล้องด้วย เอาไป เอ้ยพี่เน่เข้ามารับแม่มีน้ำใจมากเลยนะคะเอาไปยังไงต่อ เราไปทางไหนคะ
ทางไหน
เฮ้ยทางนี้มันเล็กไปหรือเปล่าลูก มันเล็กไปไปทางนี้ดูสิ เฮ้ยสีแดงนี่คืออะไรไปดูสิ เฮ้ยมันเล่นอย่างนี้เหรอ มันเล่นอย่างนี้เหรอ ฮึบยังไงต่อ ฮึบไปต่อ ฮึบ นั่งเป็นชิงช้าเลยเหรอคะ เป็นชิงช้าเลยเหรอคะ แบบนี้แบบนี้ยังไงต่อ ฮึบอ๋ออย่างนี้นั่งสองอันฮึบอย่างนี้เหรอ อ๋อแบบนี้เหรอลูก เออ แล้วเราจะไปทางไหนกันต่อดีเนี่ย
ทางนี้ไหม
ทางไหนคะ
แล้วค่อยๆแอบ
แอบไปเหรอ ทางมันแคบมากเลยนะมาม่าจะไปได้เหรอ
อ๋อตรงนี้มันมาค่อยๆแบบ
มาม่าต้องก้มเลยนะ มาม่าต้องก้มเลยนะเฮ้ยแล้วมาม่าจะไปได้เหรอ ที่มันเล็กมากเลยนะ อ่ะตามเน่ๆไป ยังไงอ่ะเน่ๆไปก่อน
มา
เฮ้ย เอาไป นี่ทุกคนดูเน่ๆว้าวเน่ๆเขาเก่งมากเลย เน่ๆมาไปแล้ว เอาไปลุยนี่กิ้งไปอย่างงี้ต้องทำท่านี้ด้วย พิบ มา อุโมงค์มาม่าไม่ไปนะอุโมงค์
อันนี้
อ่ะลงไป โอ้โห
ค่อยๆลงไป
ค่อยลงไปเลยเหรอ เราจะลงได้ไหมเนี่ย จะลงได้ไหม เดี๋ยว มาจะเหยียบหัวลูกเอา ทุลักทุเลมากเลย พอมาตัวสูงไงมันไม่เหมาะกับผู้ใหญ่ไงทุกคน ไม่เหมาะ
ลงไปได้แล้ว
ไอ้ลงไม่ได้
ทำมาสไลเดอร์
มันต้องขึ้นไปสุดอ่ะ
ก็ดูอยาก
เออ โอเคเหนื่อยมาก ค่ะวนมา bridge box นะจ๊ะให้พี่เน่เขาเล่นก่อนตรงนี้โซนตรงนี้นะคะ นี่เข้ามาแล้ว มันเป็นบ้านใช่ไหมลูก มันเป็นบ้านที่พี่เน่เขาสร้างไว้นะคะ หนูลองอันนี้ไปต่อทำเองไหม นี่เอามาต่อทำสระว่ายน้ำทำอะไรเองไหม ลูกลองต่อเองไหม ต่อทำสระว่ายน้ำไหม
เฮ้ยอันนี้ก็เป็น
ใช่ มันเหมือนน้ำแข็งเลยไงลูก ลองต่อสิลองต่อเป็นสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ได้เนี่ย แม่ก็เหนื่อยแล้วนะคะทุกคน ภาพอีแม่ ดูเนเน่กันว่าเนเน่ทำอะไรอยู่นะคะเนเน่ทำอะไรอยู่ นะ
อันนี้บล็อก
เหรอเอาไปไหนจ๊ะ
เอามาต่อ
เอามาต่อเลยเหรอจ๊ะ ต่อบ้านให้แม่อยู่เลยจ๊ะ ไปเอาบล็อกมาเหรอจ๊ะ คืออะไรเอ่ย หนูต้องหาสีขาวมาใส่ลูก ต้องหาสีขาวมาใส่อะไม่สีขาวอยู่ข้างในนะ อันนี้มันติด หาใส่รูมันให้ได้จ้ะคะหมุนได้แล้วใช่ไหม เอาไปเรียงกันดูซิเรียงได้ไหมคะ เรียงได้ไหมคะนี่ บล็อกเล็กๆบล็อกเล็กๆอยู่ทางโน้นนะคะพี่เน่เขาไปเล่นบล็อกเล็กๆที่หลายสีนะเนี่ยที่มันร่วงเนี่ย ต่ออะไรคะ
อันนี้ของหนูเอาไปต่ออันนี้ที่ตรงนั้นน่ะคือ เนาะ
ต้องใช้บล็อกเล็กๆทำอะไรอ่ะ ติดอะไรคะ ต้องติดอะไรคะลูก จะอยู่ไหมคะ หมุนดูสิคะ อ้าว กำลังหาที่วางอยู่เหรอคะ หาที่วางอะไรคะลูก ไหนนี่ อ่ะจะทำอะไรคะ จะทำอะไรคะนี่ อ้าวพยายามแกะ มันก็เก็บเฟรมได้น้อยนะคะของ DJI มันเก็บ พื้นที่รอบข้างได้น้อยมากเลยต้องอยู่ไกลๆหน่อยทีนี้พออยู่ไกลๆเราก็จะไม่ได้ยินเสียงลูกต่อไม้ไม่ติด นะลูกรัก นี่พื้นที่บริเวณเขาที่เขาทำเองเล่นเองนะคะ
ที่เก็บของมันจะแกะยากเลยนะคะ
ดึงได้ไหมคะ
ต่อไปที่ได้เลย
พยายามหน่อยค่ะพยายามหน่อย มันต้องดึงทางนู้นออกก่อนค่ะ เอ้ยหลุดแล้วเก่งจังเลย เก่งมาก ทำอะไรคะเนี่ย เล่นเดี๋ยวตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็หมดเวลาแล้วเนี่ยแป๊บๆนะคะป๊าป๊าซื้อให้แค่ชั่วโมงเดียวค่ะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อเยอะนะคะ เพราะว่า ให้ลูกทดลองเล่นก่อนนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เคยเข้าที่นี่เลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราเข้านะคะ เห็นตั้งนานแล้ว แต่ว่าเราไม่ค่อยได้มาอิมพีเรียลสำโรงนะคะ ก็เลยลองมาเล่นดูป๊าป๊าก็ search หาในอินเทอร์เน็ต นี่
ประกอบต้นไม้ค่ะ
ไปดูโซนทางนู้นก่อนนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ไปเล่นเลยนะคะ ทางนู้นนะคะ ไปดูสิ เร็วมาก วิ่งเร็วมากเลย พอดีเดี๋ยวมันจะหมดเวลานะคะ อยากให้เขาเล่นทุกโซน นะคะ นี่ มีประกอบรถ ตรงนี้ ประกอบ นี่มีแบบนี้ด้วยไม้ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่ โซนนี้เยอะมากโต๊ะใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะโต๊ะใหญ่มาก จะมีเด็กๆมาเล่นกันนะคะเดี๋ยวพี่นี่เขาก็จะลองประกอบดูนะคะ แม่นั่งเฝ้าน้องเนเน่เล่นนะ เล่นกับเพื่อน หนูประกอบเองก็ได้ต้นไม้มันไม่ได้ประกอบยากหรอก ประกอบเองก็ได้นี่ไงต้นไม้เยอะแยะมียีราฟมีสิงโตไง ต้นไม้มันประกอบง่ายอยู่แล้วค่ะหนูจะประกอบเป็นอะไรคะ หนูจะทำเป็นอะไรอะลูก
ที่บ้าน
ที่บ้านเน่ใช่ไหมคะที่บ้านเน่เน่ใช่ไหม ไม่หมดนะจ๊ะเดี๋ยวต้องถอยออกมาหน่อยเพราะว่ามันจะเก็บเฟรมไม่หมดมันจะเห็นแต่หน้าลูกแต่มันไม่เห็น องค์ประกอบที่เขาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะต้องถอยมานิดนึง ปล่อยให้เขาเล่นไปนะ แม่จะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งเวลาเขาเล่นนะจ๊ะ ก็จะถ้ามีถามว่าเขาอยากทำอะไรเขาจะทำอะไรเขาจะประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่บอกว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะปล่อยให้เขาทำของเขาไป ใช้ความคิดใช้ความพยายามการแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรนะ แล้วมันม้วนอย่างนั้นนะลูก กำลังมีสมาธิอยู่นะคะ ปล่อยให้เล่นไปก่อนแม่ก็นั่งเฝ้าก่อนนะเขากำลังใช้ความคิดประกอบสร้างสรรค์อยู่นะคะ ปล่อยให้เขาเล่นของเขาไป นั่งเฝ้าอยู่ ทำอะไรคะเฮ้ หมีมันสไลด์มันได้ยังไงคะ หมีมันสไลด์ลงมาเหรอ พี่เน่ ป๊าป๊าไปชาร์จแบตอยู่นะคะป๊าป๊า โน้นนะคะไปหาอุปกรณ์มาเพิ่มนะคะอุปกรณ์เยอะนะคะ ไปเอาอะไรมาเพิ่มคะ ต้อง pan กล้องตามนะคะเพราะว่าเขาแบบเดินเร็วมากแล้วก็ DJI มันจะช้าๆหน่อยนะเราก็จะต้อง pan กล้องตามเขา เสร็จได้ยังคะอันนี้บ้านเหรอคะว้าว มีอะไรยืนอยู่ตรงนั้น ตัวนี้เลยเหรอต้องตัวนี้เลยเหรอ ยืนเฝ้าบ้านเลยเหรอ โอ้โหใหญ่อลังการมากทุกคน นี่ใหญ่อลังการมาก กำลังยืนกินใบไม้ใบหญ้าอยู่นะคะพี่นี่เขากำลังแบบ โฟกัสที่ยีราฟอยู่นะคะนี่ยีราฟกับหมีแพนด้าใช่ไหมลูกยีราฟกับหมีแพนด้ากำลังกินอยู่นะคะ
หมาก็ต้องยืนอยู่ข้างบน
หมาจะยืนอยู่ข้างบน แล้วของเราอ่ะ
คือต้องการหมาเพราะว่าหมาต้องเฝ้าบ้าน
หมาเฝ้าบ้านเหรอ แฟนตามเนเน่นะมันจะหมุนตามปะเออหมุนตามเนเน่ไปเลย ใช่ไหม หมุนตามเนเน่ได้ไหมเนี่ย เขาไม่จับโฟกัสเนเน่หรอ มันเลยแล้วไหมลูก มันดมตูดกันอยู่ หมามันดมตูดกันอยู่นะ ออกมาว่ะ เน่เขาเล่นแต่ละที่เขาเล่นนานนะถ้าของเล่นเยอะใช่ไหมลูกของเล่นเยอะก็จะเล่นนานหน่อยใช่ไหม ก็จะมีสมาธิเล่น ก็บอกของเขาไป อะไรนะก็ ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
หนู ให้หมาเดิน กันเพราะว่าหมาเขาจะดูแลบ้านอยู่
โอเค คลิปให้แม่หน่อย
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามให้น้องดีนี่ด้วยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำธุระต่อค่ะไปเดี๋ยว
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ให้เนเน่ด้วยนะคะ